หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบาย ผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับก็ได้เวลาทดสอบเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ เอ สิบหก เอ หนึ่ง จากค่าย วี อี ไต้หวันนะครับปืนอัดแก๊ส blowback นะครับ เดี๋ยวยิงเป้ากระดาษแบบนี้นะครับ ก็คือ ไอแผ่นรองในกล่องมันนะครับ จะได้ไม่เสียเป้านะ เดี๋ยวเขียนกากบาทแล้วเดี๋ยวก็ไปลองยิงดูนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ตั้งเป้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะนี้มันเป็นปืนยาวแก๊สนะครับ ก็เลยเอา สิบห้า เมตรเลยนะครับนุ่น สิบห้า เมตร ไม่ถึง สิบห้า ดี สิบสี่ นิดๆนะครับ วัดด้วย ตลับเมตรแล้วนะครับ ก็ ลูก ศูนย์จุดสอง นะครับ แก๊สอิมท็อปนะครับ ลองดูนะว่าจะเข้าไหน แต่ผมไม่ได้เอาแว่นมาอาจจะ <laughs> ผลไม่ค่อยดีนะ เออ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ก็ตรงกลางเลยนะ ผมมองไม่ค่อยชัดเลยเนี่ยครับ ดูว่าลูกมันจะไปประมาณไหนนะ อ่ะเดี๋ยวลองดูลูกว่าเกาะกลุ่มหรือเปล่านะครับ ยิงยังลูกไม่หมดนะ ผมใส่ไว้น่าจะสิบกว่านัดอ่ะ เดี๋ยวลองดูก่อนครับว่าลูกมันไปอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ สิบห้า เมตรนี่ลูกกระจายเอาเรื่องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สิบห้า เมตรนี่ เอาเรื่องอยู่นะ ลูกแต่ก็อยู่ในราวๆเดียวกันนะครับ แต่ก็ห่างกันเยอะอยู่นะ เดี๋ยวต้อง ปรับฮอปหน่อย เดี๋ยวปรับให้เหินหน่อยนะครับ เพราะว่ารู้สึกมันจะต่ำผมเล็งนี้แต่ผมไม่ได้เอาแว่นมาก็คือ ผมเล็งไอ้ ศูนย์หลังทาบนี่แล้วก็เล็งนั่งแท่นตรงนี้เลยนะครับ ลงต่ำเดี๋ยวจะปรับให้มันเหินหน่อยเดี๋ยวลองยิงดูอีกทีนะครับ ตั้งเป้าหมายเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอันบนนะครับ เมื่อกี้ลองนิดนึงแล้ว เริ่มเข้าไปดูเกาะกลุ่มดีแล้วเดี๋ยวลองให้เพื่อนดูอีกหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูผลงานนะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะ ลูกยังไม่หมดนะครับ อู่ปืนยาวยิงนานๆมันก็เมื่อยมือเหมือนกันนะ <laughs> เราไม่ได้ยิงบ่อยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ผมถือว่าดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นที่ผมเองแหละ เพราะว่ามันเกาะกลุ่มแล้วนะครับนี่ ผมตั้งฮอปใหม่แล้วเกาะกลุ่มละ เข้าละเกาะกลุ่มละ ดีละเกาะเกาะ อันนี้ถือว่าเกาะกลุ่มแล้วนะ เพราะมันห่างไม่มากแล้ว เริ่มใช้ได้แล้วครับ แต่ทีนี้เนี่ยตาผมมันมองไม่ชัดเนี่ย เพราะว่าผมไม่ได้ใส่แว่นสายตานะ ถ้าเกิดมีแว่นสายตาผมว่าน่าจะดีกว่านี้ครับ แต่ถือว่าเกาะกลุ่มใช้ได้ละ ถือว่าโอเคแล้วครับ เดี๋ยวลองยิงไอ้เพจเหล็กดูนะครับ ไกลๆสักสิบห้าเมตรจะโดนไหมนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ไงเดี๋ยวไปลองสิบเมตรดูนะครับ <laughs> โอเคไปครับ ตั้งเป้าแล้วนะครับ เพจเพจกลมๆเหล็กนะครับ ดูว่าโดนไหมนะครับ สิบห้าเมตรนะครับ ถ้าไม่ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวลองไปลองสิบเมตรนะ คือมองไม่เห็นจริงๆนะครับ ตาผมมันเริ่มอายุเยอะ หมดแม็กแล้วแล้วยังล้มไม่หมดเลย <laughs> รออีกสักเอออีกเป้าสุดท้าย แม็กหนึ่ง ใส่ safe นะครับ เรียบร้อยล้มหมดนะครับ สิบห้า เมตร โดนหมดนะครับ แม็กนิดๆนะ ไอ้แม็กแรกมันไม่ถึงไม่ถึงแม็กอะครับ ประมาณไม่แน่ใจว่ากี่นัดนะ เพื่อนๆลองนับดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองไปสัก สิบ เมตรดูนะว่า มันจะโดนแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บหรือเปล่านะ เหมือนเดิมเหมือนเดิม <laughs> ยิงครับนี่มันสิบห้าเมตรนะ ผมมองไม่เห็นนะครับเฮ้ โอเค ประมาณ สิบ เมตรนะครับ ระยะที่คุ้นเคยนะครับ ก็โอเคนะครับไออันกลางมัน โดนนะ ได้ยินเพื่อนได้ยินเสียงเป้งใช่ไหม แต่มันไม่ล้มนะครับ แต่ก็โอเคนะครับ เป็น ปืนยาวอัดแก๊สอีกตัวหนึ่งที่ยิงสนุกนะ อย่างที่ผมบอกไปแหละว่า V ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ในการซื้อเป็นปืนกระบอกแรก ปืนบีบีกันที่เราจะเล่นปืนแก๊สกระบอกแรกนะครับ แล้วก็มันให้เครื่องไม้เครื่องมือมานะครับ สามารถใช้ในตัวอื่นได้ต่อไปนะครับ แล้วก็อะไหล่หาไม่ยากนะครับ ตัวนี้อะไหล่แต่งก็มีเห็นมีคนลงอยู่นะครับ ส่วนอุปกรณ์อะไรเงี้ยมันใช้ร่วมกันกับในระบบ pattern ของมันได้เกือบหมดเลยนะครับ แล้วราคาย่อมเยานะครับ พอซื้อไหวพอเล่นกันไหวนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาทดสอบกันนะครับ เล็กๆน้อยๆก็หวังว่าจะมีประโยชน์เพื่อนๆบ้างนะครับ สุภาพในต่อไปนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ